มาแล้วครับขบวน 535 นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านแฮด 6:57 นาทีนะครับ วันนี้ขบวน 535 นี้ได้ฮิตาชินะครับ 4511 นะครับ ฮิตาชิ ไปแล้วครับขบวน 535 เดี๋ยวมีรถหินตามมาเลยนะครับรถหิน และน่าจะมีขบวนตอง 5 อีกขบวนนึงแล้วก็ขบวน 559 นะครับแต่ว่า 559 นี่ยังอยู่อีกไกลนะครับ 559